เมื่อก่อนนะคะหนูเป็นคนที่แบบปากร้ายมากๆค่ะไม่ค่อยคิดก่อนที่จะพูดค่ะรู้สึกอะไรคิดอะไรก็จะพูดไปเลยค่ะซึ่งมันทำให้คนฟังเสียใจค่ะพอเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมมันทำให้เราได้คิดมากขึ้นนะคะว่าควรที่จะพูดด้วยกันดีๆมากกว่าการที่เราจะไปพ่นคำร้ายๆใส่กันนะคะซึ่งจะทำให้เราได้พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะคะก็แปลกใจค่ะก็คือจะเป็นแม่เลยที่แบบว่ารู้สึกว่าลูกพูดดีขึ้นไม่ค่อยมีการแบบสอดแม่แบบปั๊บไปเลยจะแบบดีใจมากๆที่ลูกไม่เถียงเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะมาเข้าร่วมกิจกรรมกันไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันทำให้เรามีความกล้าหาญขึ้นในการไปตอบคำถามในการเรียนรู้ซึ่งเราสามารถใช้เวลานี้นะคะพัฒนาตนเองได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ